ลองนึกภาพโรงงานที่มีหุ่นยนต์มากกว่ามนุษย์มีชิ้นส่วนรถยนต์ใหม่ประกอบขึ้นทุกวินาที และรถยนต์ Tesla ส่วนใหญ่พร้อมใช้งานภายในเวลาเพียง 40 วินาทีนี่ไม่ใช่หนังไซไฟแต่เป็นเรื่องจริง Tesla คือโรงงานขนาดใหญ่และทันสมัยที่สุดในโลก ElonMusk เรียกมันว่าเครื่องจักรที่สร้างเครื่องจักรและเมื่อคุณได้เห็นภายในของมันคุณจะเข้าใจว่าทำไมณที่นี้เครื่องจักรอัตโนมัติหุ่นยนต์นำทางด้วยเลเซอร์และระบบปัญญาประดิษฐ์ทำงานร่วมกันราวกับวงออร์เคสตราที่สมบูรณ์แบบในขณะที่บริษัทอื่นๆใช้เวลาหลายชั่วโมงในการสร้างรถยนต์1คันแต่ Tesla กลับผลิตรถยนต์ใหม่ออกจากสายการผลิตได้ทุกๆ 40 วินาที เทคโนโลยีนี้อาจเปลี่ยนแปลงทิศทางของอุตสาหกรรมรถยนต์ทั้งหมดในอนาคต วันนี้เราจะพาคุณเข้าไปชมโรงงานแห่งนี้ ซึ่งจะทำให้คุณตื่นตาตื่นใจเกิดอะไรขึ้นบ้างในโรงงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกของ Tesla รถยนต์ผลิตได้อย่างไรภายในไม่กี่วินาที อย่าลืมติดตามชมจนจบวิดีโอเพราะเรื่องราวกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ก่อนจะไปต่อกดติดตามช่องนี้เพื่อเป็นคนแรกที่จะได้ชมวิดีโอสุดเร้าใจแบบนี้โรงงาน Gigafactory ของ Tesla ไม่ใช่โรงงานธรรมดาธรรมดามันคือสถานที่สร้างอนาคต โรงงานแห่งนี้ถือเป็นโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุด ในโลกขนาดของโรงงานนั้นใหญ่โตมโหฬารหากเดินสำรวจไปรอบๆจะเห็นเพียงจุดสิ้นสุดแม้ระยะทางหลายกิโลเมตร โรงงานแห่งนี้ ตั้งอยู่ในพื้นที่อย่างเนวาดาและเท็กซัส เสียงเครื่องจักรอาคารเหล็กขนาดใหญ่และสายการผลิตอัตโนมัติที่เคลื่อนที่เร็วดังก้องไปทั่วทุกอณูมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นที่นี่ทุกวินาทีผู้คนต่างพูดว่าที่นี่ไม่ใช่แค่โรงงานผลิตรถยนต์แต่เป็นโรงงานแห่งอนาคตที่ซึ่งเทคโนโลยีแห่งอนาคตกำลังได้รับการพัฒนาในวันนี้เมื่อ ElonMusk วางแผนสร้างโรงงานแห่งนี้ความฝันของเขาคือการสร้างสถานที่ที่ลดความจำเป็นในการใช้แรงงานมนุษย์และเพิ่มพลังของเครื่องจักรให้สูงสุดเขากล่าวว่านวัตกรรมที่แท้จริงไม่ใช่ผู้ผลิตรถยนต์แต่เป็นเครื่องจักรที่สร้างมันขึ้นมาจากแนวคิดนี้เองที่ทำให้ Gigafactory ถือกำเนิดขึ้นชื่อ Giga มาจากคำว่า Giga เพราะผลิตแบตเตอรี่และรถยนต์ด้วยกำลังการผลิตระดับกิกะวัตต์ชั่วโมงซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานในประเทศเล็กๆเป้าหมายของโรงงานไม่ได้มีแค่การผลิตรถยนต์เท่านั้นแต่คือการปลดปล่อยโลกจากแหล่งพลังงานเก่าๆอย่างน้ำมันเบนซินและดีเซลรถยนต์ที่ผลิตที่นี่ใช้พลังงานไฟฟ้าล้วนๆไม่มีควันไม่มีเสียงมีแต่ความเงียบและพลังที่ผสมผสานกันทุกวันมีแบตเตอรี่มอเตอร์และยานพาหนะนับพันถูกผลิตขึ้นที่นี่และที่น่าประหลาดใจที่สุดคือแทบไม่มีใครเห็นมนุษย์อยู่ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้เลยหุ่นยนต์ทำงานส่วนใหญ่ด้วยความแม่นยำสูงมากจนแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดข้อผิดพลาดทุกมุมของโรงงาน Gigafactory ดูราวกับหลุดออกมาจากภาพยนตร์นิยายวิทยาศาสตร์ชิ้นส่วนที่เปล่งประกายเชื่อมต่อกันโดยอัตโนมัติบนเส้นโลหะยาวแขนหุ่นยนต์เชื่อมเครื่องเลเซอร์ตัดโลหะเครื่องจักรเคลื่อนที่อยู่เหนือศีรษะและแถวรถวิ่งอยู่ด้านล่างสภาพแวดล้อมโดยรวมให้ความรู้สึกเหมือนเครื่องจักรที่มีชีวิตและหายใจโรงงานแห่งนี้ได้รับการออกแบบให้ผลิตไฟฟ้าทั้งหมด จากแผงโซลาร์เซลล์ของตัวเองแสงแดดที่ส่องลงมาบนหลังคาให้พลังงานแก่โรงงานทั้งหมดนี่เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากเพราะมีโรงงานเพียงไม่กี่แห่งในโลกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริงเทคโนโลยีอัตโนมัติที่โรงงาน Gigafactory เมื่อมองไปที่โรงงาน Gigafactory ของ Tesla ให้ความรู้สึกเหมือนเครื่องจักรจากอีกโลกหนึ่งหุ่นยนต์นับพันตัวไม่ใช่มนุษย์ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และไม่หยุดหย่อน ชิ้นส่วนโลหะที่เปล่งประกาย สายพานที่เคลื่อนไหวและเครื่องจักรที่ทำงานร่วมกันปรากฏ ให้เห็นอยู่ทุกหนทุกแห่งทั้งหมดนี้รวดเร็ว และแม่นยำจนผู้ชมต้องตะลึง ว่ากันว่าที่นี่มีหุ่นยนต์ และระบบปัญญาประดิษฐ์ AI มากกว่า 10,000 ตัวทำงานร่วมกันหุ่นยนต์ แต่ละตัวมีหน้าที่เฉพาะบางตัวประกอบโครงรถ บ้างก็เชื่อมบ้างก็ทาสีบ้าง ก็ตรวจสอบรถที่เสร็จแล้ว ระบบทั้งหมดนี้ทำงานราวกับวงออร์เคสตราเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นบรรเลงประสานเสียงกันอย่างสมบูรณ์แบบณที่แห่งนี้มีบางสิ่ง กำลังประกอบขึ้นทุกวินาที ทันทีที่โครงรถมาถึงสายพานหุ่นยนต์ จะจับโครงรถทันที และประกอบชิ้นส่วนถัดไป จากนั้นหุ่นยนต์อีกตัวจะเชื่อมข้อต่อให้ได้ขนาดที่แม่นยำ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีช่องว่างขณะเดียวกันหุ่นยนต์ตัวที่ 3 ก็เริ่มเตรียมชิ้นส่วนถัดไป กระบวนการทั้งหมดนี้รวดเร็วมากจนรู้สึกเหมือนมีเวทมนต์นี่คือเหตุผลที่โรงงานของ Tesla ถูกขนานนามว่าเป็นโรงงานที่เร็วที่สุดในโลกเมื่อพูดถึงความเร็วแล้ว ที่นี่ผลิตรถยนต์ใหม่ได้1คันทุกๆ 40 วินาที นี่อาจฟังดูเป็นไปไม่ได้แต่มันคือความจริงในขณะที่บริษัทอื่นๆ ใช้เวลาหลายชั่วโมงหรือบางครั้งอาจถึง 1 วันเต็มในการสร้างรถยนต์ แต่เครื่องจักรและระบบของ Tesla สามารถประกอบรถยนต์ได้ภายในเวลาเพียง 40 วินาที กระบวนการทั้งหมดนี้แบ่งออกเป็นหลายขั้นตอน ขั้นแรกเตรียมชุดแบตเตอรี่ ภายในโรงงานมีสายการผลิตพิเศษ ที่เชื่อมเซลล์ลิเธียมไอออนเข้าด้วยกันเพื่อสร้างแบตเตอรี่ที่แข็งแรงกองทัพหุ่นยนต์ทั้งหมดกำลังดำเนินการในงานนี้ แต่ละเซลล์ประกอบขึ้นอย่างพิถีพิถันจนไม่มีช่องว่างให้เกิดข้อผิดพลาด เพราะแบตเตอรี่ของ Tesla คือพลังขับเคลื่อนขั้นต่อไปคือขั้นตอนการต่อโครง ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ตัวถังหรือโครงของรถยนต์ถูกสร้างขึ้น ขั้นแรกชิ้นส่วนอลูมิเนียมขนาดใหญ่จะถูกหล่อด้วยเครื่องจักรที่เรียกว่ากิกะเพรสเครื่องจักรนี้มีขนาดใหญ่มากจนสามารถสร้างชิ้นส่วนขนาดใหญ่ของตัวถังรถยนต์ได้ทั้งคันได้ในครั้งเดียว วิธีนี้ช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับโครงรถและประหยัดเวลาได้มาก หลังจากออกจากเครื่องกิกะเพรสชิ้นส่วนเหล่านี้ จะถูกส่งไปยังสายการผลิตถัดไปที่หุ่นยนต์ ตัวอื่น ประกอบเข้าด้วยกันมีการเชื่อมจุดต่างๆหลายพันจุด และมีการติดตั้งเซ็นเซอร์ที่จุดเชื่อมต่อทุกจุด ซึ่งสามารถตรวจจับข้อบกพร่องแม้เพียงเล็กน้อยได้ทันทีเมื่อตัวถังพร้อมแล้ว ก็จะถูกส่งไปยังส่วนพ่นสี ไม่มีกลิ่น หรือฝุ่นละอองในอากาศหุ่นยนต์หลายสิบตัวจะลงสีรถทีละชั้นพร้อมกัน เพื่อให้ได้สีที่เงางาม และทนทานมนุษย์เพียงแต่ควบคุมให้สีแต่ละสีถูกลงอย่างทั่วถึงและเรียบร้อย จากนั้นก็มาถึงสายการประกอบซึ่งเป็นจุดที่ติดตั้งเครื่องยนต์เบาะนั่งกระจกระบบซอฟต์แวร์และหน้าจอของรถยนต์ ตรงนี้เองที่ทั้งมนุษย์และหุ่นยนต์ทำงานร่วมกันมนุษย์ส่วนใหญ่ รับผิดชอบ การตรวจสอบขั้นสุดท้าย และการตกแต่งขั้นสุดท้ายขณะที่เครื่องจักรจัดการส่วนที่เหลือ ทุกๆ วินาทีจะมีชิ้นส่วนใหม่ๆ เข้ามาเพิ่มที่นี่บางครั้งอาจเป็นประตูยางหรือพวงมาลัย ในที่สุดรถก็ถูกส่งไปยังสายการทดสอบณจุดนั้นระบบ AI จะตรวจสอบทุกส่วนประกอบของรถโดยอัตโนมัติ เพื่อให้แน่ใจว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์เช่น แรงดันลมยางการถ่วงล้อเบรกค่าที่อ่านได้จากเซ็นเซอร์ และแม้แต่ประสิทธิภาพของซอฟต์แวร์ หากพบว่ามีสิ่งใดผิดปกติรถจะแจ้งเตือน โดยอัตโนมัติและหุ่นยนต์จะซ่อมแซมทันที ซึ่งหมายความว่าแทบไม่จำเป็นต้องมีการแทรกแซงจากมนุษย์เลยนี่คือเหตุผลที่ Tesla สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว และเมื่อรถพร้อมสมบูรณ์แล้วก็จะออกจากสายพานและมุ่งหน้าสู่สนามทดสอบ ที่นั่นจะมีการทดสอบขั้นสุดท้าย ทั้งความเร็วการเบรก ประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ทุกอย่าง หลังจากนั้นจึงจะตัดสินได้ว่ารถยนต์คันนี้สมควรที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าหรือไม่ Gigapress Machine เครื่องเปลี่ยนเกมที่แท้จริงหัวใจสำคัญของ Gigafactory ของ Tesla คือ Gigapress Machine เครื่องจักรที่พลิกโฉมอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งหมด ก่อนหน้านี้ชิ้นส่วนเล็กๆหลายสิบชิ้น ถูกประกอบเข้าด้วยกันเพื่อสร้างตัวถังรถยนต์ แต่ปัจจุบัน Gigapress Machine สามารถหล่อชิ้นส่วนขนาดใหญ่ของรถยนต์ทั้งคันได้ในครั้งเดียว จากที่เคยใช้เวลาหลายชั่วโมง ตอนนี้เสร็จภายในไม่กี่วินาทีนี่คือเหตุผลที่เครื่องนี้ถูกขนานนามว่าเป็นผู้เปลี่ยนโฉมวงการอย่างแท้จริง Gigapress มีลักษณะคล้ายภูเขาความสูงเทียบเท่าบ้าน2ชั้น และมีน้ำหนักมากจนแม้แต่การเคลื่อนย้ายก็ต้องใช้เครื่องจักรหนักเมื่อเคลื่อนที่พื้นดินจะสั่นเล็กน้อย แรงดันที่เกิดขึ้นภายในเครื่องจักรนี้เพียงพอที่จะทะลุมิเนียมหลอมเหลว ลงในแม่พิมพ์ เพื่อสร้างตัวถังรถยนต์ขนาดใหญ่ก่อนหน้านี้บริษัทต่างๆ จะผลิตชิ้นส่วนรถยนต์แต่ละชิ้นแยกกันแล้ว จึงประกอบเข้าด้วยกันแต่ Tesla คิดว่าทำไมไม่หล่อชิ้นส่วนด้านหลังหรือด้านหน้าทั้งหมด พร้อมกันในคราวเดียวและวิธีนี้ ไม่เพียงแต่ประหยัดเวลาแต่ยังช่วยลดโอกาสเกิดข้อผิดพลาดอีกด้วย จุดเด่นที่สุดของ Gigapress คือการสร้างตัวถังรถยนต์ทั้งคันได้ในครั้งเดียว เปรียบเสมือนการนำของเล่นออกจากแม่พิมพ์แทนที่จะประกอบเข้าด้วยกัน ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยเร่งการผลิตเท่านั้นแต่ยังช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของรถยนต์ได้อย่างมากอีกด้วย เนื่องจากตัวอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียว จึงมีรอยต่อน้อยกว่า และหากมีรอยต่อน้อยกว่าโอกาสแตกหักหรือคลายตัวก็น้อยลง เครื่องจักรนี้ทำงานด้วยความแม่นยำสูงจนแทบไม่มีโอกาสเกิดข้อผิดพลาด อลูมิเนียมจะถูกหลอมที่อุณหภูมิประมาณ 700 องศาฟาเรนไฮต์จากนั้น จึงเทลงในแม่พิมพ์ภายใต้แรงดันสูง ภายในไม่กี่วินาที มันจะเย็นตัวลงและกลายเป็นโครงโลหะที่แข็งแกร่ง จากนั้นเครื่องจะถอดชิ้นส่วนออกโดยอัตโนมัติ และส่งไปยังสายการผลิตถัดไป ซึ่งหุ่นยนต์ตัวอื่นๆ จะเริ่มทำงาน ElonMusk กล่าวว่า Gigapress ได้พลิกโฉมกระบวนการผลิตทั้งหมดของ Tesla ก่อนหน้านี้โครงรถต้องใช้ชิ้นส่วนมากกว่า 300 ชิ้น แต่ปัจจุบันชิ้นส่วนขนาดใหญ่เพียง1หรือ 2 ชิ้นก็เพียงพอแล้ว ซึ่งทำให้รถมีน้ำหนักเบาลง และลดระยะเวลาการผลิตลงครึ่งหนึ่งนี่คือเหตุผลที่ Tesla สามารถสร้างรถยนต์ที่เร็วที่สุดในโลกได้ในปัจจุบัน นอกจากนี้ Gigapress ยังได้พัฒนาระบบพิเศษ เพื่อควบคุมการทำงานของเครื่อง โดยมีการติดตั้งเซ็นเซอร์รอบเครื่องเพื่อวัดอุณหภูมิความดัน และความสมดุลของแม่พิมพ์โลหะอย่างต่อเนื่อง หากเกิดข้อผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อยระบบจะหยุดทำงานและแก้ไขทันที ซึ่งหมายความว่าเครื่องจักรจะคิดเอง และแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเองนี่คือจุดแข็งที่แท้จริงของมัน คุณภาพของตัวเครื่องที่ผลิตโดยเครื่องจักรนี้ยอดเยี่ยมมาก จนบริษัทแทบไม่ต้องตกแต่งเพิ่มเติมเลย การพ่นสีและการเชื่อมก็ง่ายขึ้นเช่นกัน ซึ่งช่วยประหยัดทั้งเวลาและพลังงานในโรงงาน นี่คือเหตุผลที่ต้นทุนของ Tesla ต่ำกว่าบริษัทอื่น ในขณะที่ยานยนต์ของ Tesla แข็งแกร่งและทนทานกว่า ระบบพลังงานและความยั่งยืนของโรงงานของ Tesla ไม่ได้เป็นเพียงโลกแห่งเครื่องจักรและรถยนต์เท่านั้นแต่ยังเป็นตัวอย่างให้กับโลกอีกด้วย ในขณะที่บริษัทอื่นๆ ยังคงพึ่งพาแหล่งพลังงานเก่าๆ เช่นถ่านหิน หรือน้ำมันสำหรับระบบการผลิต แต่ Tesla ได้นำพลังงานหมุนเวียนมาใช้อย่างเต็มที่เช่นพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลม แผงโซลาร์เซลล์หลายพันแผงติดตั้งบนหลังคาโรงงาน ซึ่งแปลงแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าโดยตรง ในระหว่างวันแผงโซลาร์เซลล์เหล่านี้ จะผลิตพลังงานเพียงพอสำหรับการเดินเครื่องของโรงงานทั้งหมด และไฟฟ้าที่เหลือจะถูกเก็บไว้ในระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่ เพื่อใช้งานในเวลากลางคืน ระบบนี้ทรงพลังมากจนทำให้โรงงานทั้งหมด ทำงานอย่างต่อเนื่องแม้ในวันที่ฟ้าครึ้มหรือในเวลากลางคืน ElonMusk เชื่อว่าหากกระบวนการผลิตก่อให้เกิดมลพิษจุดประสงค์ของรถยนต์ไฟฟ้าก็จะสูญเปล่าไป ดังนั้นเขาจึงออกแบบโรงงานแห่งนี้ ให้ดำเนินงานโดยมุ่งเน้นการผลิตแบบปล่อยมลพิษ เป็นศูนย์กล่าวคือปราศจากควันและมลพิษของเสียทุกชิ้นที่เกิดขึ้นจากโรงงานจะถูกนำกลับมาใช้ใหม่ ตัวอย่างเช่น ชิ้นส่วนอลูมิเนียมจะถูกหลอม และผลิตใหม่เป็นรถยนต์ใหม่ การสูญเสียน้ำก็น้อยมากเช่นกัน เนื่องจากน้ำที่ใช้ในระบบจะถูกกรองอีกครั้ง และกลับเข้าสู่สายการผลิต ผนังโรงงานยังติดตั้งเทคโนโลยีฉนวนพิเศษ เพื่อรักษาอุณหภูมิ ให้คงที่และป้องกันการสิ้นเปลืองพลังงานจากเครื่องปรับอากาศ นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งเซ็นเซอร์ในแต่ละส่วนเพื่อกำหนดว่าควรเปิดไฟเมื่อใด และไม่ควรเปิดไฟเมื่อใด ระบบนี้จะควบคุมการใช้พลังงาน โดยอัตโนมัติ ผลลัพธ์จากความพยายามทั้งหมดนี้ทำให้โรงงานของ Tesla ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในโรงงานอุตสาหกรรม ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุด ในโลกแสดงให้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีและธรรมชาติ ทีนี้มาพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักรที่ควบคุมโรงงานแห่งนี้กัน ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะถูกทิ้งไว้ให้เครื่องจักรทำงานทั้งมนุษย์ และเครื่องจักรต่างก็ทำงานร่วมกัน เครื่องจักรให้พลังงานและความแม่นยำในขณะที่มนุษย์ ให้ความเข้าใจและการควบคุมดูแลเมื่อยานยนต์คันใหม่ เข้าสู่สายการประกอบ มนุษย์จะใช้ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อตรวจสอบความเร็วและทิศทางของหุ่นยนต์ แต่ละตัวหากเกิดข้อผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อย ผู้ปฏิบัติงานจะแก้ไขระบบทันที Tesla เชื่อว่าเครื่องจักรจะไม่ผิดพลาด หากมนุษย์ให้คำแนะนำที่ถูกต้อง ดังนั้นพนักงานทุกคนที่นี่จึงได้รับการฝึกฝนให้ทำงานร่วมกับเครื่องจักร การฝึกอบรมนี้ไม่เพียงแต่เน้นด้านเทคนิคเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการคิดเช่น การประสานงานกับเครื่องจักร และการทำความเข้าใจว่าระบบต้องการความช่วยเหลือเมื่อใด บทบาทของมนุษย์มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในโรงงานนี้ เนื่องจากมีการรวบรวมข้อมูลทุกกระบวนการในโรงงานอย่างต่อเนื่อง มนุษย์สามารถอ่านข้อมูลเหล่านี้ และเข้าใจว่าต้องปรับปรุงในส่วนใดตัวอย่างเช่น หากหุ่นยนต์ทำงานช้าลงหรือใช้พลังงานในสายการผลิตใดสูงหุ่นยนต์ จะเข้ามาแทรกแซงทันที ตลาดของ Tesla หากเราพูดถึงบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกในปัจจุบัน ชื่อ Tesla จะเป็นชื่อแรกที่ผุดขึ้นมาในใจบริษัทของ ElonMusk ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้ผลิตรถยนต์อีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นการปฏิวัติครั้งใหญ่ความเร็วที่บริษัทนี้เพิ่มการผลิต ในแต่ละปีได้เป็นแบบอย่างให้กับบริษัทอื่นๆ ทีนี้เรามาคุยกันว่า Tesla ผลิตและจำหน่ายรถยนต์กี่คันในแต่ละปีและเป้าหมาย ในอนาคตของบริษัทคืออะไรปีที่แล้วในปี 2024 Tesla ส่งมอบรถยนต์มากกว่า 1,789 ล้าน คันให้แก่ลูกค้าทั่วโลก ใช่คุณได้ยินถูกต้องแล้วเกือบ 1.8 ล้านคัน นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เลย Tesla ประสบความสำเร็จในช่วงเวลาที่ตลาดรถยนต์โลกกำลังผันผวน แต่ Tesla กลับเหนือกว่าใครๆ ด้วยความเร็วของระบบและโรงงาน หากเปรียบเทียบกับปี 2023 Tesla ส่งมอบรถยนต์ได้ประมาณ 1.88 ล้านคันในปีนั้น ซึ่งหมายความว่ายอดขายลดลงเล็กน้อยในปี 2024 แต่บริษัทไม่ได้มองว่านี่เป็นการขาดทุนที่สำคัญแต่เป็นโอกาสในการปรับปรุง เพราะ ElonMusk กล่าวว่าคุณภาพและความไว้วางใจสำคัญกว่าปริมาณ ตอนนี้เขาไม่เพียงแต่ให้ความสำคัญกับจำนวนรถยนต์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงสมรรถนะอายุการใช้งานแบตเตอรี่ และความทนทานอีกด้วย Tesla ได้ระบุอย่างชัดเจนว่าในอนาคตบริษัทต้องการไม่เพียงแต่ขายรถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้น แต่ยังรวมถึงระบบการสัญจรอัจฉริยะแบบครบวงจร ซึ่งหมายความว่ารถยนต์แบตเตอรี่ และเครือข่ายการชาร์จทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมของพวกเขา นี่คือเหตุผลที่บริษัทมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าในปีต่อๆไปมีรายงานหลายฉบับระบุว่า Tesla ตั้งเป้าที่จะผลิตรถยนต์มากกว่า 2 ล้านคันภายในปี 2025 และบริษัทกำลังดำเนินการอย่างเต็มที่เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้ เครื่องจักรใน Gigafactory ทำงานตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อให้มั่นใจว่าการผลิตจะไม่หยุดชะงักนอกจากนี้ บริษัทกำลังเตรียมตั้งโรงงานใหม่ในประเทศต่างๆ เช่นจีน เยอรมนี และอินเดีย ซึ่งจะทำให้การผลิตในทุกทวีปสะดวกยิ่งขึ้นในแง่ของส่วนแบ่งตลาดสหรัฐอเมริกาและจีนยังคงเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของ Tesla Tesla กำลังค่อยๆ ได้รับความนิยมในตลาดต่างๆ เช่นยุโรปและอินเดียที่สำคัญ Tesla ไม่เพียงแต่ต้องการผลิตรถยนต์ราคาแพงเท่านั้น แต่ยังพัฒนารถยนต์ราคาประหยัดเพื่อผู้บริโภคทั่วไปด้วย ซึ่งอาจนำไปสู่การเติบโตอย่างมีนัยสำคัญของตลาดในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า อย่างไรก็ตาม Tesla ต้องเผชิญกับความท้าทายต่างๆ เช่นราคาแบตเตอรี่การแข่งขันที่เพิ่มสูงขึ้น และกฎระเบียบของรัฐบาล ElonMusk กล่าวว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงอุปสรรคเล็กๆ น้อยๆ ไม่ใช่อุปสรรค Tesla ยังคงเป็นบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำของโลก การผลิตรถยนต์หลายล้านคันต่อปีไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ Tesla ก็ทำได้สำเร็จ และเป้าหมายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าก็ยิ่งยิ่งใหญ่กว่านั้น นั่นคือการทำให้ชื่อของ Tesla ปรากฏอยู่บนถนนทุกสายทั่วโลก คำถามตอนนี้คือ ElonMusk จะสามารถรักษาโมเมนตัมนี้ไว้ได้หรือไม่ Tesla จะทำลายสถิติ 2 ล้านคันในปีหน้าได้หรือไม่ คำตอบจะถูกเปิดเผยในเวลาอันใกล้แต่สิ่งหนึ่ง ที่แน่นอนคือ Tesla ไม่ได้เป็นแค่บริษัทอีกต่อไปแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งอนาคตเสมือนภาพแวบหนึ่งของอนาคต ก้าวต่อไปของ ElonMusk ทีนี้มาพูดถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุด นั่นคือก้าวต่อไปของ ElonMusk โรงงานของ Tesla เครื่องจักรและยานพาหนะต่างๆล้วนเปลี่ยนแปลงโลกไปแล้ว แต่ ElonMusk คือผู้ชายที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ขณะที่ทุกคนกำลังสงสัยว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปเขาก็กลับทำบางอย่างที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจคำถาม จึงเกิดขึ้นว่าขั้นต่อไปของ Tesla คืออะไร รายงานและข่าวต่างๆบ่งชี้ว่า ElonMusk ไม่ต้องการจำกัด Tesla ไว้แค่รถยนต์ไฟฟ้าอีกต่อไปความฝันต่อไปของเขาคือการสร้างโรงงานด้วยตนเองทั้งหมด ที่ซึ่งเครื่องจักรสามารถผลิตได้เอง ลองนึกภาพโรงงานที่ซ่อมแซมตัวเองสร้างหุ่นยนต์ใหม่ๆ และทำงานได้ โดยไม่ต้องอาศัยมนุษย์ ฟังดูคล้ายกับหนังนิยายวิทยาศาสตร์แต่ Tesla ได้เริ่มพัฒนาเรื่องนี้แล้ว เขาบอกว่าถ้ารถยนต์ขับเคลื่อนได้เองโรงงานก็ทำได้เหมือนกัน ElonMusk มีความฝันอันยิ่งใหญ่อีกอย่างหนึ่ง นั่นคือรถยนต์บินได้เขาเคยกล่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า ในอนาคตการจราจรจะอยู่บนท้องฟ้า ไม่ใช่บนท้องถนนและ Tesla กำลังพัฒนาเทคโนโลยีที่จะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าบินได้ตัวถังน้ำหนักเบาการชาร์จแบตเตอรี่ที่รวดเร็ว และการบินที่เงียบ สิ่งเหล่านี้อาจกลายเป็นจริงในอนาคต Tesla ได้พัฒนาแบตเตอรี่ที่สามารถยกเครื่องยนต์หนักๆขึ้นสู่ท้องฟ้าได้แล้ว หากทุกอย่างเป็นไปตามแผนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เราอาจได้เห็นรถยนต์ที่วิ่งบนถนนและออกตัวได้เพียงแค่กดปุ่ม แต่วิสัยทัศน์ของ ElonMusk นั้นก้าวไปไกลกว่านั้น เขากล่าวว่า Tesla จะไม่เพียงแต่สร้างรถยนต์เท่านั้น แต่จะสร้างโรงงานที่มีชีวิต ซึ่งเป็นระบบที่เรียนรู้เข้าใจ และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ที่กลายเป็นความจริง หลายคนถามว่าทั้งหมดนี้เป็นไปได้ไหม คำตอบคือถ้ามีใครทำได้ก็ต้องเป็น ElonMusk สำหรับคนที่ทำให้จรวดสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ และทำให้รถยนต์ไฟฟ้ากลายเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นอนาคตของ Tesla จะยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก ตอนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของรถยนต์แต่เป็นวิสัยทัศน์ใหม่ทั้งหมดโลกที่โรงงานต่างๆ จะสามารถขับเคลื่อนได้เอง รถยนต์สามารถขับเคลื่อนได้เอง และบางทีบางคันอาจจะบินได้ และนั่นคืออนาคตที่ ElonMusk กำลังแสดงให้เราเห็นในวันนี้ โรงงานแห่งนี้จะช่วยลดความจำเป็นของมนุษย์ในอนาคตหรือไม่ ถ้าคุณเชื่อว่านี่คือจุดเริ่มต้นของอนาคตก็กดไลค์วิดีโอและกดติดตามช่องได้เลย